Playtime Company คือบริษัทผลิตตุ๊กตาที่ในอดีตนั้นเคยมีชื่อเสียงในอเมริกา ภายใต้แนวคิดที่ล้ำไปด้วยนวัตกรรมและความสร้างสรรค์จากผู้เป็นเจ้าของบริษัทที่มีชื่อว่าเอลิออต ลักวิก แต่แล้วหลายปีให้หลัง Playtime Company กลับปิดตัวลงเพราะมีข่าวลือต่างๆนานาในด้านลบโดยเฉพาะเรื่องของคนในโรงงานที่หายตัวไปอย่างลึกลับ เคียร่าหญิงวัยกลางคนที่เมื่อสิบกว่าปีก่อนตอนที่ยังเป็นวัยรุ่นเคยมีโอกาสได้ทำงานเป็นพนักงานของบริษัทผลิตตุ๊กตาแห่งหนึ่ง แต่เมื่อ Playtime Company ปิดตัวลงเธอก็ย้ายที่อยู่มาทำงาน full time อีกเมือง แต่แล้ววันหนึ่งหลังจากที่กลับจากทำงานตามปกติเธอก็ได้รับจดหมายพร้อมเทปวิดีโอจากบริษัท เนื้อความจดหมายนั้นเป็นประโยคสั้นๆไม่กี่ประโยคพร้อมด้วยภาพของดอกไม้บางอย่างสีแดงใจความว่า
พนักงานที่หายตัวไปเมื่อสิบปีก่อน พวกเรายังอยู่ที่นี่ หาดอกไม้ดอกนั้นให้พบ นี่มันหมายความว่ายังไงกันแน่
ที่รู้ๆหลังจากได้รับจดหมายและเทปฉบับนั้นนั่นคือเหตุผลที่ทำให้เธอมาหยุดอยู่หน้า Playtime Company หลังจากที่ไม่ได้มาเหยียบนานร่วมสิบปี ประตูโรงงานเปิดออกราวกับรับรู้ว่าเธอต้องมาด้านในไม่มีทั้ง Security หรือคนงานคนอื่นๆออกมาต้อนรับแต่ถึงอย่างนั้นเคียร่าเองกลับรู้สึกได้ทันทีว่าบรรยากาศรอบตัวนั้นเหมือนเธอกำลังถูกอะไรบางอย่างจ้องมองอยู่
ให้ตายเถอะสิบปีผ่านไปยังไงก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยอะรอบโรงงานสีสันสดใส แต่ดูเหมือนจะถูกมองตลอดเวลา
แต่แล้วขณะที่เธอกำลังเดินสำรวจอย่างกล้าๆกลัวๆแม้จะเคยทำงานมาก่อนเคียร่าก็พบกับเทปปริศนาวางไว้บนโต๊ะที่ข้างๆนั้นมีเครื่องเล่น วี เอช เอส ตั้งอยู่ด้วยความสงสัยว่ามันอาจเป็นเบาะแสเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องพนักงาน เมื่อใส่เทปนั้นเข้าไปในตัวเครื่องเล่นเสียงจากเทปนั้นเป็นเสียงของผู้ชายที่เคียร่าไม่คุ้นหูเท่าไหร่นัก
สวัสดี ผมลีดปีแอร์เป็นหนึ่งในผู้คิดค้นนวัตกรรมของเล่นภายใต้ Playtime Company ที่คุณเจอเทปนี้ แสดงว่าคุณบุกรุกเข้ามา ผมจะบอกอะไรไว้หน่อยก็แล้วกัน ภายในนี้น่ะเต็มไปด้วยความปลอดภัยขั้นสูงสุด ด้วย motion sensor ที่ถูกซ่อนเอาไว้ จะหันหลังกลับตอนนี้ก็ไม่สายนะ แต่ว่าถ้าไม่แล้วก็ ก็ขอให้ที่ลงทุนเสี่ยงเข้ามามันคุ้มค่ากันแล้วกัน
ถึงจะได้ยินคำเตือนแบบนั้นใจหนึ่งเคียร่าก็อยากจะถอยกลับแต่เพราะปริศนาเรื่องการหายตัวไปของพนักงานที่ยังไขไม่ได้ และหนึ่งในพนักงานที่หายตัวไปคนหนึ่งก็คือคิมเพื่อนรุ่นน้องของเธอเองตอนที่หายตัวไปเคียร่ากับคนอื่นๆรับรู้ข่าวมาเพียงแค่ว่าย้ายไปอยู่กับครอบครัวที่เมืองอื่นเท่านั้น ซึ่งมันก็น่าแปลกตรงที่คิมเคยเล่าให้ฟังว่าครอบครัวของเธอเสียไปหมดเพราะเหตุการณ์รถชนเธอจึงเป็นเด็กกำพร้าที่ได้รับการอุปการะ และเพราะหลงไหลในการทำของเล่นมากพออายุถึงเกณฑ์จึงเข้ามาเป็นพนักงานทำของเล่นของ Playtime Company แห่งนี้ ด้วยเหตุผลนั้นเหมือนกันที่ทำให้เคียร่าตัดสินใจละทิ้งความกลัวและอยากสืบหาความจริงของคิมรวมถึงพนักงานคนอื่นๆที่หายไป เธอยังเดินลัดเลาะต่อไปตามห้องต่างๆภายในโรงงานอย่างระมัดระวังเพราะไม่แน่ใจว่า motion sensor ที่ลีมปีแอร์บันทึกไว้จะมาอยู่ในรูปแบบไหน ตอนนั้นเองเธอก็ได้เจอกับของเล่นบางที่มีหน้าตาเหมือนกับมือสองสีพร้อมเทป วี เอช เอส สาธิตวิธีใช้ซึ่งเป็นหนึ่งในของเล่นนวัตกรรมสุดล้ำที่ Playtime คิดขึ้นมาเรียกว่า Grab Pack พอต้องสะพายหลังเหมือนกับกระเป๋ามีลักษณะเป็น bolt cannon ส่วนวิธีใช้คือเป็นมือเทียมที่สามารถยืดแขนในการหยิบยกดึงหรือผลักสิ่งของขนาดเล็กได้
ของเล็กๆเหรอ แต่เอาเถอะ พกไว้ไม่น่าเสียหาย มันอาจจะเป็นประโยชน์ก็ได้
จนเมื่อเคียร่าได้ลองใช้ Grab Pack ยืดแขนมาแตะเซ็นเซอร์เข้ามายังห้องห้องหนึ่งด้านในห้องนั้นนอกจากจะมีของเล่นไม่ต่างจากห้องอื่นที่สำรวจ กลางใจห้องนั้นยังมีตุ๊กตาขนาดใหญ่ตั้งอยู่มันถูกเขียนชื่อไว้ว่าฮักกี้วักกี้ในมือของมันนั้นมีกุญแจหนึ่งดอกที่จะนำพาให้ไขปริศนาเบาะแสเพิ่มเติมได้ เธอจึงใช้ตัว Grab Pack ยืดแขนออกไปเอากุญแจดอกนั้นมา ทันทีที่ได้กุญแจมาเธอจึงเดินเข้าไปยังห้องพลังงานภายในห้องนั้นเธอเองพบว่ามีซากตุ๊กตาที่เต็มไปด้วยคราบเลือดตามทางเดินเธอคิดว่าทั้งสีกลิ่นมันคล้ายกับเลือดจนดูน่ากลัว แต่แล้วระบบ Grab Pack ก็เหมือนนำพาเธอไปยังส่วนห้องไฟฟ้าทันทีที่มือของมันสัมผัสกับปุ่มสีแดง ตามแขนของมันก็เปลี่ยนสายวงจรไฟฟ้าที่ยืดยาวมาพอที่จะพาดผ่านรอบห้องเคียร่าทำความเข้าใจอยู่พักหนึ่งถึงเข้าใจว่ามันเป็นวิธีทำให้เสาไฟภายในห้องเชื่อมโยงต่อกันเพื่อปลดล็อกอะไรบางอย่าง แต่แล้วหลังจากที่เคียร่าสามารถทำการพาดสายไฟฟ้าเสร็จขณะที่เคียร่ากำลังคิดว่าที่เธอทำไปนั้นมันจะปลดล็อกห้องบางอย่างในโรงงานเธอก็ต้องตกใจสุดขีดเพราะทันทีที่เคียร่ากลับออกไปทางห้องใหญ่ที่เชื่อมกับห้องพลังงานหุ่นตุ๊กตาฮักกี้วักกี้ที่ยืนอยู่ใจกลางห้องเดิมก็อันตรธานหายไป
ฮะมมันหายไปไหนแล้ว นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน
ท่ามกลางความน่ากลัวที่เคียร่ายังต้องเผชิญและต้องใช้สติที่พอจะเหลืออยู่บ้างเพราะเหมือนเธอมาไกลเกินกว่าจะถอยแล้ว เธอยังได้บังเอิญเจอกับมือเทียมสีแดงซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแก๊ปแพ็คมาเก็บไว้ใช้งานและนั่นทำให้เธอได้เข้าไปในห้องที่เจอกับเทปบันทึกการสัมภาษณ์ของคนงานที่ชื่อสเตลล่า เผินๆมันเหมือนเป็นการตอบคำถามทั่วๆไปแต่ความพิเศษบางจุดทำให้เคียร่าเริ่มฉงนว่าอาจมีเบาะแสเกี่ยวกับปริศนา
การได้ทำงานในโรงงานที่เสริมสร้างจินตนาการให้กับเด็กๆ มันเป็นอะไรที่น่าเหลือเชื่อมากสำหรับฉันจริงๆ และมันทำให้ฉันอยากกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง แต่น่าเสียดายที่ร่างกายมนุษย์ต้องโตเป็นผู้ใหญ่ แถมพอแก่ตัวลงไปก็จะตาย ฮะ มันก็แย่อยู่นะ
แต่ทันทีที่เธอออกมาจากห้องและสแกนมือไปยังห้องถัดไปนั่นเองทันใดนั้นสัญญาณนิรภัยก็ดังขึ้นพร้อมกับบางสิ่งบางอย่างที่เข้าจู่โจมเธอ ขณะที่เคียร่าวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิตเธอก็ได้หันไปพบว่าเป็นเงาดำของตุ๊กตาฮักกี้ที่หายตัวไปก่อนหน้ากำลังวิ่งตามเธอมาติดๆจนเคียร่าแทบจะสติหลุดด้วยความกลัว
ช่วยด้วย ทำยังไงดี คิดสิเคียร่า มีทางไหนให้ซ่อนตัวได้บ้าง
เคียร่าถูกฮักกี้วักกี้วิ่งไล่ล่าต้อนเธอแทบจะจนมุมไปตามทางเดินคับแคบแถมยังไม่มีที่ให้หลบพอตั้งสติขึ้นมาได้บ้างเธอจึงรอจังหวะที่ฮักกี้วักกี้เกือบจะประชิดถึงตัวใช้แรงเฮือกสุดท้ายหันไปบังคับให้แก๊ปแพ็กยืดแขนทั้งสองดึงกล่องลังที่อยู่ด้านบนเพดานโรงงานและทุ่มใส่ตัวฮักกี้จนมันร่วงตกลงไปด้านล่าง และในตอนนั้นเองเคียร่าก็สังเกตว่าบริเวณที่ตัวฮักกี้กระแทกก่อนตกลงไปนั้นมีหยดสีแดงเหมือนกับซากตุ๊กตาที่เธอเจอในห้องพลังงานมันไม่ใช่น้ำมันทั่วๆไปแต่มันเหมือนกับเลือดของคนไม่มีผิด เคียร่าในตอนนี้ทั้งรู้สึกกลัวและรู้สึกสับสนกับปริศนาใหม่ที่เพิ่มมาอีกหนึ่งทั้งที่ปริศนาเก่ายังเคลียร์ไม่ได้
เลือดคนเหรอ ไม่จริงนะ ตุ๊กตาจะมีเลือดคนได้ยังไงกัน หรือที่นี่จะมีการฆาตกรรมกันแน่
เธอนั่งพักเหนื่อยได้ไม่นานก็รีบวิ่งหนีออกจากทางเดินนั้นอย่างรวดเร็วเพราะไม่แน่ใจว่าฮักกี้อาจจะบุกมาไล่ล่าเธออีกเมื่อไหร่ ตามทางเดินที่เต็มไปด้วยแสงสว่างหรือเสียงเพลงเหมือนกับไขลานเธอก็ได้มาเจอกับห้องห้องหนึ่งที่มีแสงสีแดงส่องสว่างเต็มห้อง ใจกลางห้องนั้นซึ่งมีตุ๊กตาเด็กผู้หญิงหน้าตาน่ารักผมสีแดงหยิกสวยมัดสองข้างถูกจับให้นั่งอยู่ภายในตู้กระจก เคียร่าจำได้ว่าตุ๊กตาตัวนี้เคยได้รับการโปรโมทผ่านโฆษณาเมื่อหลายสิบกว่าปีก่อน เอลิออตเจ้าของบริษัทผู้มีวิสัยทัศน์ก้าวไกลต้องการทำให้ Playtime Company เป็นบริษัทที่ยอดเยี่ยมและเขาก็ทำสำเร็จจากการผลิตสุดยอดตุ๊กตาที่สร้างเพื่อเด็กๆแต่เขาคิดว่าแค่นั้นยังไม่พอจึงทำการคิดค้นตุ๊กตาเด็กหญิงที่ตั้งชื่อให้ว่าป๊อปปี้ ซึ่งเป็นตุ๊กตาที่ดูล้ำไปด้วยนวัตกรรมขั้นสูงเพราะสามารถพูดคุยและขยับตัวได้มีกลิ่นตัวหอมเหมือนดอกไม้และแปรงผมโดยที่เส้นผมไม่หลุดติดออกมาสักเส้น
นี่ป๊อปปี้ มีอะไรอยากพูดกับเด็กๆ ที่อยากจับจองเธอเป็นเจ้าของบ้างไหม
ฉันรักเธอ และฉันก็อยากจะบอกว่า ฉันเป็นเด็กผู้หญิง เป็นคนเหมือนกับพวกเธอทุกคนเลยนั่นแหละ
เพียงแค่นั้นเคียร่าก็ไม่รอช้าที่จะใช้แก๊ปแพ็คดึงตู้กระจกออกเพื่อหยิบตุ๊กตาป๊อปปี้ออกมา เพราะในเมื่อมันเป็นสินค้าที่เกี่ยวข้องกับตัวผู้สร้าง Playtime Company โดยตรงมันอาจจะซ่อนหลักฐานสำคัญที่ทำให้ปริศนาที่ไขอยู่คลี่คลายทั้งหมดได้ ทว่าทันทีที่ตู้กระจกถูกดึงออกไฟสีแดงที่ส่องสว่างนั้นก็ดับลงพร้อมกับเสียงของเด็กผู้หญิงที่ดังขึ้นด้วยโทนที่เย็นเยือก
เธอเป็นคนเปิดประตูกรงให้ฉันเองสินะ